ในหมอกหนาที่ย่านชานเมืองของแบล็คแอมมอร์เมืองเล็กๆอันเงียบสงบในยอร์คเชียร์ เดลคลารา ทอมสันครูโรงเรียนจากลีดกำลังตัวสั่นเมื่อเจมส์ ฮาโรคนรักลับของเธอกระซิบว่า ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณถ้าคุณกลัวอะไร เราจะหนีไปแต่งงานที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครรู้จักเรา เราจะปลอดภัยคาลายอปฏิเสธไม่คุณไม่เข้าใจฉันถูกผูกมัดด้วยเกียรติฉันแต่งงานไม่ได้ ตอบฉันแค่ว่าคุณรักฉันหรือเปล่า เจมส์ตอบด้วยน้ำเสียงเร่งร้อนผมไม่กลัวอะไรไม่ว่าเกิดอะไร เราจะเผชิญหน้ามันด้วยกันทันใดนั้นเสียงกรอบแกรบแปรกกดังขึ้นขัดจังหวะความเงียบคาราตกใจ นั่นอะไร เธอร้องใครอยู่ที่นั่น เจมส์มองรอบๆด้วยความสับสนอะไรนะ คุณพูดถึงอะไรคารา เธอกระซิบด้วยความตื่นตระหนก มันคือมันมาที่นี่แล้วเงามืดในชุดคลุมปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน รูปกายเงามืดเลื่อนเข้ามาใกล้ปล่อยเธอไป เจมส์ตะโกนคาราร้องขอได้โปรดปล่อยเขาไป อากาศเริ่มเย็นเยือกอย่างผิดปกติ เจมส์ถามด้วยความสับสนเกิดอะไรขึ้น ซิสเตอร์ปริยาพี่สาวของคารารีบเข้ามาเธอกำลังทำพิธีการวอนจอนเธอกำลังถือศีลอดปริยาอธิบาย2 ปีก่อนเกิดเรื่องเลวร้ายกับฉันคาราเธอต้องฟังพิธีนี้ไม่มีประโยชน์คือจะมาล้างแค้นความรักของเธอปริยาเตือนอย่าแสดงความรักออกมาอย่างโจ่งแจ้งป้าของทั้งสองเข้ามาแทรกปล่อยให้เธอทำพิธีต่อไปนี่คือการสวดมนต์เพื่อความปลอดภัยของเธอป้าบอกถ้าเธอรู้ถึงความรักของเธอมันจะโจมตีคาราน้ำตาคลอเจมส์ปลอบไม่ต้องกังวลแต่คาราดูหดหู่วันนี้เป็นวันเกิดฉันเธอกระซิบเด็กนักเรียนคนหนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยรอยยิ้มสวัสดีวันเกิดเจมส์ถามทำไมคุณดูเศร้าเขากระซิบผมรักคุณคาราทำไมต้องซ่อนความรู้สึกถ้าไม่ใช่วันนี้สักวันเราจะได้อยู่ด้วยกันคาราดึงตัวออกห่างอย่าพูดถึงความรักมันจะทำให้คุณติดกับดักเจมส์ยืนยันผมติดกับดักคุณแล้วคาราทันใดนั้นเสียงหัวเราะชั่วร้ายดังก้องเคอมาแล้วคาราร้องเจมส์งุนงงคุณหนีจากผมทำไมผมทำอะไรผิดเงาคุมปรากฏตัวอีกครั้งเจมส์ตะโกนคุณเป็นใครมาที่นี่ได้ยังไงนี่คือโรงเรียนยามวิ่งเข้ามาด้วยความสับสนคุณกำลังพูดกับใครแต่เจมส์ยืนยันมันอยู่ตรงนี้คาราร้องมันมองเห็นฉันมันตามเราอยู่คาราดึงเจมส์เราต้องหนีฟังฉันนะมันต้องการฆ่าฉันถ้าคุณอยากมีชีวิตอยู่ลืมฉันซะอย่าตามมาเจมส์คัดค้านทำไมเป็นผมผมไม่รู้จักมันด้วยซ้ำคาราอธิบายมันตามล่าคุณเพราะฉันรักคุณเธอพาเขาเข้าไปในบ้านเธอเข้ามาที่นี่ไม่ได้ฉันจะเล่าทุกอย่างคาราพาเจมส์ไปหาปู่ของเธอเอมาทอมสันผู้รู้เรื่องคำสาปเจมส์คุณเห็นคือเพราะคำสาปเลือกคุณปู่เอมาบอกบางทีพระเจ้าอาจให้โอกาสคุณหนีไปจากเมืองนี้ลืมคาราแต่เจมส์ยืนกรานผมจะหนีไปกับคาราที่ที่คำสาปตามเราไม่ถึงคาราส่ายหัวมันจะตามเราไปทุกที่ปริยากลับมาพร้อมสวามีดาวผู้นำทางจิตวิญญาณที่เริ่มเล่าเรื่องในอดีตนานมาแล้วครอบครัวเราครอบครองแบล็คแอมมอร์มีลูกชายวิลเลียมและจอร์ดและลูกสาวปริยากับคาราระหว่างงานแต่งของจอร์ดคือสี่ตัวปรากฏตัวเรียกร้องเงินวิลเลียมให้เงิน100 ปอนด์แต่หัวหน้าคือโมโห ข่มขู่และสาปแช่งครอบครัวว่าผู้หญิงจะไม่มีวันมีความสุขในชีวิตสมรส และผู้ชายจะต้องเผชิญความตายวันต่อมา จอดกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเงามืดของเธอปรากฏตัววิลเลียมตายไปแล้วปู่เอมากล่าว เจมส์คุณยังมีชีวิตอยู่บางทีอาจมีพลังศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณหนีไปซะแต่เจมส์สาบานผมยอมตายเพื่อคาราสวามี ดาวกล่าวว่าพิธีการวอนจรดผูกมัดเคอไว้ แต่ถ้าคุณฝ่าฝืนมันจะโจมตีคาราตัดสินใจฉันจะแต่งงานกับเจมส์ในระหว่างพิธี ถ้าเราทำสำเร็จคำสาปอาจสิ้นสุดสวามีเตือนคือจะต่อสู้เพื่อขัดขวางงานแต่งถ้าคู่รักคู่หนึ่งรอดคำสาปจะจบลงพิธีเริ่มขึ้นด้วยมนต์โอมภวานิสวาหาเคอโกรธจัดข้าจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น คาราและเจมส์เดินรอบกองไฟศักดิ์สิทธิ์7รอบแต่ละรอบทำให้เคออ่อนแอลงอย่าหยุด สวามีกระตุ้น เคอกรีดร้องแต่ไม่สามารถแตะต้องพวกเขาได้สวามีกล่าวน้ำต้องถูกถวายความรักของพวกคุณจะปกป้องเคออีก3ตัวปรากฏตัว ถูกเรียกโดยสวามีเพื่อยุติคำสาปทำไมพวกเจ้ามาที่นี่ พวกมันถามสวามีตอบเพื่อช่วยพวกเขา เจ้าทำให้เผ่าพันธุ์ของเราอับอายคำสาปต้องจบลงงานแต่งสำเร็จคำสาปของเคอค่อยๆจางหายเมื่อพวกมันยอมรับว่าไม่ควรตัดสินครอบครัวด้วยอคติคำสาปจบลงแล้ว สวามีกล่าวด้วยการให้เกียรติและพรไม่ใช่คำสาปเรื่องราวของแบล็คแอมมอร์กลายเป็นตำนานที่เล่าขานถึงผีและความรันคำกริยา